สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับ
ครับ วันนี้นะครับผมอยู่ที่บริษัท PSDA Standard นะครับ ซึ่งเข้ามาทำเรื่องเกี่ยวกับมาตรฐานของพระนะครับ ก็วันนี้ก็จะมีสมาชิกที่มาคุยกับเรานะครับ คือ พี่วิศิษฏ์นะครับ
ครับ
พี่วิศิษฏ์แนะนำตัวเองได้เลยครับ
ครับวิสิตมาจากราชบุรีครับอยู่สวนผึ้งครับ
นะครับ อยู่แถวสวนผึ้งนะครับ พี่วิศิษฏ์นี่สะสมพระยังไงครับ
สะสมพระ พระสมเด็จเนี่ยก็ สะสมมานานแล้วแต่ก็ไม่รู้ว่าการดูการเก่าหรือใหม่หรืออะไรประวัติก็ไม่พอมาศึกษาจากคลิปอาจารย์โจ๊กนะฮะตั้งแต่คลิปแรกจนถึง1,130นะฮะก็ มีความรู้ขึ้นเยอะเลยครับ
ครับแล้วที่สำคัญพระพี่วิศิษฏ์สวยด้วยนะครับ แล้ว ที่สำคัญมากไปกว่านั้นคือพระส่วนใหญ่เนี่ยเป็นพระ พิมพ์พุทธศิลป์อู่ทอง มีทั้งพิมพ์ใหญ่พิมพ์พระประธานด้วย
ครับ
นะครับ อันนี้คือชอบเป็นการส่วนตัวหรือเปล่าครับ
ครับชอบเป็นการส่วนตัวเลยฮะ
ชอบพิมพ์นี้เลย
จริงๆนะชอบหลายพิมพ์ครับแต่พอดีพิมพ์นี้ มีโอกาสได้สะสมเยอะกว่าฮะ
นะครับ แล้วมีแปลกๆด้วยนะ มีที่เป็นเกศทะลุซุ้มด้วยนะครับ
ครับ
แล้วก็มีพระที่เป็น พุทธศิลป์อู่ทองหนึ่งเนี่ยที่เป็น ขอบล่างฟันหนูแต่ว่าองค์พระเนี่ยเป็นแบบองค์พระองค์บางนะครับ
ครับ
ซึ่งปกติเราจะเจอแต่องค์หนา เนี่ยก็จะได้ชมด้วยกันนะครับ สะสมพระมีความสุขไหมครับ
มีความสุขครับดูทั้งวันแล้วก็มีสมาธิใจจดจ่อไม่ต้องคิดเรื่องอื่นไม่ต้องคิดเยอะด้วย
อันนี้นี่ถือว่ามาถูกทาง นะครับ
<laughs> ครับ
ถ้าส่องพระไปปุ๊บส่องไป ลังเลสงสัย
ครับ
นะครับ ส่งไปโลภไปด้วยนะ
ครับ
คิดมากอุ๊ยขายได้ไหมเนี่ยมันจะ
ครับ
จิตมันจะว้าวุ่น
ครับเนี่ยดูได้ทั้งวันครับอาจารย์
นะครับแต่ว่าขายนะไม่ผิดนะครับ มันอยู่ที่ความพึงพอใจของผู้ซื้อผู้ขายเพียงแต่ว่า
ครับ
ถ้าเราไปคาดหวังกับมากเกินไปเนี่ย
ครับ
มันจะเป็นทุกข์
ครับ
แค่นั้นเองถ้าไปคาดหวังมากมันจะเป็นทุกข์แต่ว่าถ้าเราสะสมด้วยความรักความชอบ อันนี้
ครับ
มีความสุข
มีความสุขครับ
ดูได้ทั้งวัน
ครับ
แล้วดูพระเนี่ยนะครับ เวลาเราดูเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นแน่นอนเลยคือ เราจะไม่ผิดศีล
ครับ
ถ้าดูอย่างเดียวนะ หนึ่งระหว่างเราดูเนี่ยเราไม่ได้ฆ่าใครแน่
ครับครับ
นะระหว่างที่เราดูเนี่ยนะครับ เราก็ไม่ได้ไปลักขโมยใครแต่พระเราเองนะถ้าเราดูของคนอื่นเราติดมานะครับ
ครับ ครับ
ระหว่างที่เราดูพระเนี่ย เราไม่ประพฤติผิดในกามแน่
ครับ
นะไม่มีนะฮะ ระหว่างเราดูพระเราไม่พูดโกหกไปแล้ว
ครับ
ยิ่งดูคนเดียวไม่ได้พูดกับใครด้วย
ใช่ครับ
นะครับ แล้วระหว่างดูพระเนี่ย เรามันก็ไม่ได้กินเหล้าเลย
ครับ
เอาแค่ว่าระหว่างที่ดูนะ
สมาธิอย่างเดียว
นะครับเพราะเนี่ย นะครับระหว่างดูพระไปเนี่ยศีลได้แน่นอนแล้ว
ครับ
นะครับมันจะไปเกิดสมาธิ มีไหมเพื่อเราดูมีสมาธิไหม
ครับมีสมาธิจิตใจจดจ่ออยู่ใน
มีพิจารณาพิมพ์ใช่ไหมฮะ
จุด ครับดูเม็ดดูเนื้อ
เนื้อมวลสารนะ
ดูละยิบเลยครับองค์หนึ่งเนี่ยดูแล้วก็ดูอีกฮะดูแล้วดูอีกวันไหนว่างก็มาดูอีกอยู่นั่นนะ
นะครับเนี่ยอันนี้แหละคืออย่างเงี้ยเขาเรียกว่าถูกทาง
ครับ
แต่ว่า พวกขายได้ไม่ขายได้เงินอันนี้เขาเรียกเป็นผลพลอยได้
ครับ
อันนั้นมันก็ต้องมาจากอะไรบ้างล่ะมันก็จะมาจากอานิสงส์มาจากคนบางคนเขาถนัดในการ พูดในการซื้อขายมันอีกแบบนึงนะมันเป็นเรื่องการตลาดเดี๋ยวไว้ผมค่อยมาคุยแต่อันดับที่หนึ่งเลยเนี่ยคือดูแล้วเนี่ยเราได้ความสุขใจได้ความสงบนะครับได้ศีลสมาธิ
ครับ
บางคนได้ปัญญา นะครับมันเหมือนกับว่าดูแล้วมันคำว่าปัญญาเนี่ย กับวิชาความรู้นี่คนละเรื่องกัน คือปัญญานี่คือเห็นความจริง นะครับความจริงในธรรมชาติคือตื่นแล้ว มีแบบดูแล้วเรารู้สึกแบบอิ่มไปกับบุญไหมมีไหมความรู้สึก
ครับรู้สึกมีความสุขครับอาจารย์ ดูรู้สึกมีความสุขนะ
นะฮะ แล้วก็มาดูใจเป็นไง
ใจก็จะโล่งๆฮะโล่ง
เบิกบาน
ครับโล่ง
เคยแบบมีความทุกข์แบบ ขุ่นมัวแล้วรู้สึกเอ๊ะ มาดูพระดีกว่าเคยเป็นไหม
ครับก็จะลืม เรื่องต่างๆไป ชั่วขณะเลยฮะช่วงที่เราดูพระ
เพราะอะไรรู้ไหมเวลาเราดูพระเนี่ยกล้องเนี่ยมันก็คือโฟกัส
ครับ
การโฟกัสนะครับก็คือการอยู่กับปัจจุบันอันนี้คือหลักการ ของพุทธศาสนาที่เป็นพื้นฐานเลยคืออยู่กับปัจจุบันพอดูปุ๊บอยู่กับปัจจุบันทันทีเลย
ครับ
มันจะไม่มีไปดูอย่างอื่นมันต้องหาต้องดูนะดูเอ๊ะมีอะไรเนื้ออะไรพิจารณานะครับอันเนี้ย
ครับ
คือโอเคแหละอาจจะไม่ทำให้ไม่ใช่ว่าดูปุ๊บบรรลุธรรมได้แต่ว่าทำให้อะไรใจเรามันคุ้นชินกับ
ครับ
สติคุ้นชินกับปัจจุบัน
ครับ
คุ้นชินกับความเป็นสมาธิแม้เพียงเล็กน้อยก็ยังดี
ครับ
นะครับก็ในชวนพี่วิศิษฏ์พูดคุยนะครับ พระสวยยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราไปชมพระด้วยกัน
ครับ
ยังไงขอบคุณพี่วิศิษฏ์มากครับ
ครับผม
ครับครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ
นี่นะครับพระของพี่วิศิษฏ์นะครับ องค์นี้เนี่ยก็คือ เป็น อยู่ในกลุ่มพิมพ์ใหญ่อู่ทองแต่เป็นแบบ เรียกว่าเศียรโตนะครับเศียรโตเศียรบาทเนี่ย นะครับเนื้อเนี่ยก็คือเป็นลักษณะของแตกลายสังคโลกสวยเลยนะครับอกเห็นไหมครับเป็นลักษณะตัววีและเป็นทรงกระบอกด้วย ใบหน้าก็จะใหญ่พระเกศเป็นลักษณะกลวยนะครับแล้วจรดซุ้ม ซุ้มเนี่ยจะเส้นเล็กสมมาตรนะครับ เข่าก็ตรงนี้ก็จะใหญ่อยู่ละ ส่วนฐานแข้งสิงห์เนี่ยชัดมากเลยว่า ด้านซ้ายมือเราขวาองค์พระเนี่ยจะแทงแหลมมากกว่านะครับแล้วก็ฐานเขียงจริงๆก็อาจจะเฉียงอาจจะมนแล้วแต่ โดยรวมเนี่ยองค์เนี้ยสวยซึ่งต้องบอกว่าแต่ก่อนเนี่ยคน อาจจะไม่สะสม
ครับ
อาจจะของพี่วิศิษฏ์สะสมเพราะว่า
เพราะว่าสะสมทั่วไปที่เป็นพระสมเด็จเลยฮะไม่เน้นว่าพิมพ์ไหนพิมพ์ไหน
นะครับแล้วกลุ่มพิมพ์เนี้ยส่วนใหญ่ข้างจะเรียบ นะครับอันนี้เป็นลักษณะของกลุ่มพิมพ์อู่ทองเลยนะพอเวลาเราจัดพุทธศิลป์แล้วเนี่ยเราจะเจอจุดที่คล้ายๆกันคล้ายๆกันหมดนะครับ องค์นี้นะครับเป็น ขอบล่างฟันหนูแต่ว่าเนื้อเนี่ยนะครับจะมีลักษณะออกเขียวๆเนี่ยนะครับเป็นลักษณะจริงๆเป็นกลุ่มดินผง หยกเขียวไม่ใช่ตะไคร่น้ำแน่นอน ถ้าเป็นตะไคร่ใบเสมาตะไคร่เนี่ยจะดำ
ครับ
เราไปดูได้ครับตามวัดเนี่ยนะครับ
ครับ
การเวลาทำให้ดำแต่เขียวๆเนี่ยต้องเป็นดินหรือเป็นหินอันนี้ก็คือเป็นเขาเรียกว่ารอยปูไต่นะครับพระเนี่ยเขาเรียกพระนึกแกร่ง ฟันหนูนี่อยู่บริเวณนี้ นะครับ
ครับ
กรอบกระจกครบ3ชั้นนี่ก็คือพิมพ์ที่1จึงสามารถส่งประกวดได้ แต่ว่าพระของพี่วิศิษฏ์ส่วนใหญ่เนี่ย อันนี้คือที่พิเศษคือพระเนี่ยจะค่อนข้างผอม พิมพ์นี้ส่วนใหญ่เราจะเจอล่ำๆหน่อย
ครับ
นะครับ องค์นี้นะครับองค์นี้ ก็เนื้อจริงๆแล้วคือขาวน้ำนมอันนี้เป็นพระประธานนะครับนี่ไม่ค่อยเจอ
ครับ
ก็คือเป็นอู่ทองหนึ่งนี่แหละแต่ว่ามีเส้น นิสีธนะหนึ่งเส้นเห็นไหมครับฐานแข้งสิงบริเวณนี้เฉียงขึ้นนะครับอันนี้จะชันหน่อยอันนี้ก็เป็นขอบล่างฟันหนูนะครับ
ครับ
มีฟันหนูแต่ว่า เป็นพิมพ์พระประธานมันมีเส้นแซมเส้นหนึ่งแล้วก็กรอบกระจกด้านเนี่ยซ้ายมือก็ครบ3ชั้นนะครับซึ่งพิมพ์นี้ส่วนใหญ่ ที่เราเห็นคือพระเกศเนี่ยเป็นกรวยก็จริงแต่ว่าจะขึ้นไม่อยู่กลางศีรษะไม่ center นะครับจะเป็นกลุ่มพิมพ์นี้เดี๋ยวให้ดูเทียบกัน
ครับ
อย่างนี้นะครับเห็นไหม
เอียง
ใช่นะครับ ขึ้นไม่ตรง center อันนี้หายาก นะครับเพราะว่าเป็นเกศทะลุซุ้มนี่ ทะลุไหมองค์นี้ทะลุนะนิดนึงนะครับ แล้วก็ อยู่นะครับ องค์พระอย่างนี้ยังอยู่กลุ่มอู่ทองหนึ่งอยู่นะครับเพราะว่าใบหน้าจะใหญ่มากนะครับ ซุ้มค่อนข้างสมมาตรฐาน แข้งสิงเหมือนกันอยู่แล้วนะครับส่วนเข่าบริเวณนี้จะใหญ่เนื้อหาสวยนะครับจริงๆพระเนี่ยเป็นพระหนึกแกร่งนี่แหละผิวเนี่ยขาวนะครับ หลังจริงๆหลังคลื่นหลังกระดานนะอย่างเงี้ยนะครับ และขอบข้างเห็นไหมค่อนข้างเรียบ
ครับ
จะเป็นกลุ่มพิมพ์นี้นะครับ องค์นี้นะครับดูหลังก่อนเลยจะมานี่เป็นลักษณะหลังกระดานนะครับหลังคลื่น แล้วก็ด้านหน้าเนี่ยแห้งนะครับแห้งอันนี้ก็เป็นอู่ทองหนึ่งเหมือนกัน องค์นี้นะครับก็จะชัดพิมพ์ใหญ่เข่าใหญ่นะครับ ฐานแข้งสิงเนี่ยอันนี้จุดสังเกตเลยมุมนี้ก็จะเป็นหัวเรือเลยนะถูกไหมครับ ก็จะเหมือนกันทุกองค์นะครับ องค์นี้นะครับอันนี้ชัด อันนี้เกศทะลุซุ้มนะครับเป็นอู่ทองหนึ่งที่เกศทะลุซุ้ม
ครับ
เนื้อแตกลายสังคโลกด้วยขาวงาช้าง นะครับนี่ให้ดูไม่ค่อยเจอนะครับไม่ค่อยเจอ นี่คือทะลุซุ้ม ใบหน้าใหญ่ ประมาณเสียนเนี่ยจะมีลักษณะเหมือนกับ อะไรอ่ะเหมือนกับ บอกบัวนะครับขึ้นไปแล้วเกศลักษณะกรวยแต่อันนี้คือทะลุซุ้มอันนี้คือไม่ค่อยเจอ นะครับองค์ลักษณะนี้ฐานแข้งสิงเหมือนกันนะครับบริเวณนี้เฉียงขึ้นบนนี้ตั้งตรงฐานเขียงก็เฉียงนิดๆทั้งสองด้านนะครับ องค์นี้ก็เป็นเกศทะลุซุ้มเหมือนกันไม่ค่อยเจอเหมือนกันนะครับ ลักษณะแบบเดียวกันให้ดูความสวยงามนะครับเนี่ยเขาใหญ่เห็นไหมครับ ซุ้มจะค่อนข้างสมมาตรแบบชะลูดชะลูดหน่อยนะครับ องค์นี้ นะครับเป็น พิมพ์ชัดเจนนะครับอู่ทองหนึ่งพิมพ์ หนึ่งนะครับเนี่ยเราจะเห็นสิ่งที่ชัดๆก็คือฐานคมขวานฐานสิงห์เนี่ยมุมนี้ก็จะแหลมเป็นหัวเรือเลยนะครับ ใบหน้าก็จะใหญ่นะครับอกเนี่ยจะมีรอยเฉียงมานิดนึงที่เหลือก็จะตรงมาเป็นแบบทรงกระบอกเลย
ครับ
นะครับองค์จะหนาจริงๆอ่ะส่วนใหญ่ที่เราเจออู่ทองหนึ่งองค์จะหนาอย่างนี้แหละเพียงแต่ว่า ของพี่เนี่ยจะมีที่องค์กลางเนี่ยผอมบาง นะครับมีอยู่ที่เป็นอู่ทองหนึ่ง องค์นี้นะครับ แบบเดียวกัน เป็นขอบล่างฟันหนูแต่ว่าองค์พระเนี่ยผอมบาง นะครับซึ่งไม่ค่อยเจอเหมือนกันนะครับเนี่ยกรอบกระจกครบ3ชั้นด้านนี้ก็มี ฟันหนูอยู่ด้วยนะครับและพระเนี่ยคือผอมเลยนะครับ ใบหน้าเรียวซึ่งจริงๆเนี่ยก็เป็นลักษณะแบบพระยุคปลายแล้วนะครับเนี่ย แล้วก็จะมี ความสวยงามนะครับก็คืออันนี้มาชมแลกเปลี่ยนนะครับก็ถือว่าสวยงาม มากยังไงวันนี้
ครับ
ขอบคุณพี่วิศิษฏ์มากนะเอาพระมาแลกเปลี่ยนชมแล้วจริงๆพี่วิศิษฏ์มา
ครับ
เช่าชั่วโมงในการตรวจด้วยนะครับเนี่ยก็คือจะมีการวัดความสูงจำเพาะต่างๆนะครับในพระกลุ่มนี้นะครับ
ครับ
ท่านสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับ